สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับวัตถุมงคลนะครับ วันนี้ก็มาเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกที่ธรรมอุทยานครับ บอกเลยว่าเป็นวันนี้อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่นะฮะได้ความนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันฮะสำหรับวันนี้ครับบอกเลยว่าห้ามพลาดอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็รายวันนี้นะครับจะเป็นพระขุนแผนนะครับ พระขุนแผนนะพี่นะ บอกเลยว่าสุดแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นนี้ครับ นี่ ขุนแผนนะครับ ขุนแผน นะครับหนุมานแสนล้านนะครับนี่ฮะรุ่นแรกนะครับรุ่นประวัติศาสตร์ขุนแผนแสนล้านภาคอีสานนะฮะ รุ่นแรกครับแล้วก็นะฮะได้กองทัพภาคที่2นะครับขอรับการสนับสนุนลวดหนามหีบเพชรนะครับนะก็นี่ครับนี่ฮะ นี่ พลังศรัทธานี่ครับแห่งแผ่นดินอีสานเพื่อปกป้องประชาธิปไตยไทยนี่ครับขุนแผนหนุมานแสนล้านรายได้ส่วนหนึ่งนะครับสมทบทุนจัดซื้อลวดหนามนะครับเพื่อเสริมความมั่นคงแนวชายแดนนะครับนี่ฮะอธิษฐานจิตโดยนี่ครับนะพระหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทและพระอาจารย์สุริยันนะครับและหลวงปู่เวิร์นนะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นนี้ราคาเบาๆพี่ชายนะครับแบ่งปันองค์ละ200 บาท นะครับแบ่งปันให้พี่องค์ละ200 บาทนะครับถ้าใครซื้อไปลุ้นเองนะครับ หรือถ้าใครจะจับจองนะครับสามารถเลือกเนื้อได้เลยที่ผมจะแกะให้นะครับผมจะแกะให้ประมาณ3 EP แล้วให้พี่ลุ้นเองนะครับนะองค์ละ200 บาทเท่านั้นพร้อมจัดส่งพี่ชาย10ลุ้นแถม2ครับนะ10ลุ้นแถม2นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกขออนุญาตแกะซีลจากลังเลยนะครับขออนุญาตแกะซีลจากลังฮะ นี่ฮะ เพิ่งมาถึงเมื่อเช้าเลยพี่นะฮะเพิ่งมาถึงเมื่อเช้าเลยนะครับ นี่ฮะ ลุ้นนะฮะรุ่นละ200เองพี่นะครับพร้อมจัดส่งนะครับรุ่นละ200พร้อมจัดส่ง นี่ฮะโอ้เขามีข้างหลังข้างในมาอีกอันนึง นี่ฮะสวยมากนะครับสวยมากพี่นะครับนะลองเลือกชมดูนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับนะถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปสักครู่นะครับโอเค นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดนะฮะ มีเนื้อประมาณ9 ถึง 10 เนื้อนะพี่นะเนื้อ9 ถึง 10 เนื้อนะครับสำหรับนี้เดี๋ยวผม ไม่อยากตัดตรงนี้นะผมขอตัดด้านหลังแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียภาพนะครับนะภาพสวย นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมคลุกเคล้าเลยนะพี่นะเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายฮะนี่ นี่นะครับนะ100 องค์นะครับ100 รายการนะครับ สวยๆนะครับนี่ มีครับมีทองคำด้วยนะมีจองทองคำ นะฮะมาฮะ เดี๋ยวเรามาลุยกันพี่ชายวันนี้ฮะ20 รายการนะครับสำหรับ EP กลางวันนี้ นะครับ ชอบถูกใจรายการไหนพี่ชายนะครับเลือกได้เลยนะครับเดี๋ยวเริ่มจากรายการแรกนะครับ รายการที่1ฮะเป็นพระขุนแผนนะครับเป็น10นี้แค่มีแค่9ถึง10เนื้อเองพี่นะ นี่ฮะองค์ละ200 บาทพี่ทักมาลุ้นได้เลยนะครับส่วน รายการตามนี้ก็อยู่ที่องค์ละ200 บาทนะครับนอกจากเลขสวยนะครับ นี่ฮะ นอกจากเป็นเซอร์ไพรส์พิเศษหรือเลขสวยนะครับราคาเท่ากันพี่ชายใครไม่เลือกเนื้อแจ้งได้นะครับใครไม่เลือกเนื้อแจ้งได้ใครจะไปลุ้นเองนะฮะบอกนะฮะ รายการนี้นี่ครับนะเลขค้นเบอร์647นะครับ647นะครับรายการนี้สวยๆพี่ชายด้านหลังเป็นหนุมานเนี่ย เป็นไงครับสวยงามไหมพี่นะครับสวยงามถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะครับ นี่ฮะรายการนี้แบบแกะแล้วนะครับแบบแกะแล้วผมขอเปิดแค่180 บาทพอนะฮะ แบบแกะแล้วผมขอเปิด180 บาทพอมีรายการหนึ่งที่ผมขอดูเนื้อให้นะครับว่าเป็นเนื้ออะไรนะพี่นะ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ ว่านสบู่เลือดคุกจีวรหลวงปู่นะครับนะ นี่ฮะ180 บาทนะฮะ นี่ฮะรายการที่1นะครับต่อมารายการที่2นี่ครับ นี่ครับมีแค่10เนื้อเอ้ยมีแค่9ถึง10เนื้อเองนะพี่นะสำหรับรุ่นนี้10เนื้อนะครับ10เนื้อ นะครับเลือกเลยนะครับ รายการที่2ครับโอ้โหเปิดมาครับรายการที่2เปิดมาเป็นเนื้อเดียวเมื่อสักครู่ฮะ นี่ฮะ เลือกเลยพี่องค์ละ200 บาทนะครับเป็นรุ่นเองนะครับ ถ้าเลือกตามเนื้อนี่ฮะเลือกได้เลยพี่180 บาท นะครับ180 บาท นี่ฮะรายการที่2ครับ เลขค้นเบอร์117นะฮะรายการที่2เลขค้นเบอร์117ฮะ ต่อมารายการที่3ฮะ นี่ครับรุ่นประวัติศาสตร์นะครับขุนแผนแสนล้านภาคอีสานรุ่น1ฮะ รายการนี้เปิดมาพี่องค์ที่3นะครับรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อจินดามณีฮะ นะครับเฉพาะจินดามณีนะครับผมขอที่250 บาทนะครับเฉพาะเนื้อจินดามณีผมขอ250 บาทนะครับ เนื้อท็อปนะครับ เลขคุณเบอร์941นะครับองค์นี้ผมขอ250 บาทนะครับ คุกจีวรหลวงปู่มหาศิลานะครับรายการที่3นะฮะ ต่อมารายการที่4ฮะ รายการที่4รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อดำใบลานนะครับคุกจีวรหลวงปู่ฮะ เนื้อดำใบลานคุกจีวรหลวงปู่เลขค้นเบอร์948นะครับรายการนี้180 บาทนะครับ เฉพาะเนื้อจินดามณีนะครับนะ นี่ฮะรายการนี้นะครับเอาไป180 บาทนะครับรายการที่4ต่อมารายการที่5ครับ รายการที่5เปิดออกมาเป็นเนื้อจินดามณี1องค์ครับ นี่ครับเนื้อจินดามณีพี่ เลขค้นเบอร์นะครับ810นะครับนะ250 บาทพี่ ด้านหลังคมๆสวยๆพี่นี่ครับนี่ฮะ250 บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่5นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่6ฮะ รายการที่6ครับเปิดมาเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดฮะ รายการที่6เปิดมาเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดครับ เลขค้นเบอร์229ฮะ229ครับรายการที่6นะครับ180 บาทพร้อมจะส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับ นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่7ฮะ โอ้โห รายการที่7นะครับรายการนี้ เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับ นี่ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีครับสวยๆพี่ชาย เลขค้นเบอร์417 412นะครับ412นะครับเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีนะ นี่ฮะเหล็กน้ำพีองค์นี้ผมขอ200 บาทพร้อมจะส่งฮะ นี่ครับเหล็กน้ำพีนะพี่องค์นี้นะ องค์ที่2องค์ที่7นะครับ ต่อมาองค์ที่8ครับ องค์ที่8รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูป108วัดครับ องค์ที่8รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูป108วัดครับเลขค้นเบอร์นะครับหมายเลข819ครับนี่ครับเอาไป180 บาทนะครับ นี่ฮะเอาไป180 บาทครับพี่ชายนี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่9 รายการที่9เปิดขึ้นมาครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเป็นดูเนื้อให้แป๊บนะครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อชานหมากครับนะครับรายการที่9รายการนี้เป็นเนื้อชานหมากฮะ นะฮะเลขค้นเบอร์341ฮะเนื้อชานหมากคุกจีวรนะครับ นะฮะรายการที่9นะครับต่อมารายการที่10ฮะ รายการที่10ขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อเขียวมรกตครับ นี่ฮะรายการที่10นะครับเปิดแค่15พอนะพี่เปิดแค่15องค์ นะครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตเลขโค้ดเบอร์หมายเลข848ฮะ นี่ฮะ180 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ชายเป็นรายการที่11นะ รายการที่11เปิดออกมารายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีครับองค์นี้ขอที่200 บาท องค์นี้ขอที่200 บาทครับพี่ชายเลขค้นเบอร์586ครับ รายการที่11นะฮะ586ครับพี่ชาย200 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่12ฮะ รายการที่12โอ้โหรายการนี้เนื้ออะไรเอ่ยพี่ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านผงขมิ้นนะครับ รายการที่12รายการนี้เป็นเนื้อว่านผงขมิ้นนะครับเลขค้นเบอร์47437นะครับ437นะครับรายการที่12 180 บาทนะครับ180 บาทนะครับ180 บาทนะครับจับคู่ดีไหมพี่จับคู่350แล้วกัน นะครับ180 บาทจับคู่350 บาทแล้วกันนะครับนะ พิเศษให้แต่ลุ้นเองไม่ได้นะพี่นะนี่ลุ้นเองลุ้นก็200 บาทนะครับ10ลุ้นแถม2นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่13ฮะ13รายการนี้เป็นเนื้อช้างหมากครับเลขค้นเบอร์นะครับหมายเลข2หลักหมายเลข48นะฮะ นี่ฮะรายการที่13นะครับเนื้อช้างหมาก180 บาทนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข48ต่อมาครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่14ฮะ รายการที่14เปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีครับ เนื้อแร่เหล็กน้ำพีเลขค้นเบอร์963นะครับ963พี่ชายรายการนี้นะครับเอาไป200 บาทนะครับเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับรายการที่14ต่อมาครับรายการสุดท้ายครับรายการที่15 รายการที่15รายการสุดท้ายครับนะเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปฮะ เนื้อเทาผงธูปครับพี่ชายรายการที่15ครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข802ครับนะเลขค้นเบอร์หมายเลข802ครับนะ180 บาทครับ คู่ละ350 บาทนะครับทุ่มคุ้มพี่ นะครับพระขุนแผนหนุมานเนี่ย นี่นะครับสวยๆเลยนะตอนนี้พระหุมานกำลังดังพี่นี่ครับเนี่ย เอาไปพี่ชายนะครับวันนี้ก็15รายการพี่ชายเราลองเลือกรับชมดูพี่ชายชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ